Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ คือ Suzuki Jimny ครับสำหรับขาลุยเลยใช่ไหมครับ
จิมนี่ใช่ครับ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบความแบบ rare item
ครับ
ชื่นชอบความไม่เหมือนใครชื่นชอบรถในแนวเขาเรียกว่า
ครับ
boxy
อ่า
boxy คือแนวแบบแนวกล่องอะนะหลายคนบอกโอ้โห
ครับ
ฉันเนี่ยอยากจะขับ G Class อ่ะ
อ่า
อ่า จี หกสาม พี่กันเพิ่งไปกับผมมาไปดู
ใช่ <chuckles>
เท่าไหร่ฮะ
อ
อืม
ื
สิบห้าล้าน
ม
สิบหก
<chuckles>
ล้านนะครับ แต่ในรูปแบบเดียวกันนะครับ และหลายคนก็คิดว่ามันเป็นสินค้า Me Too
ครับ
นะแล้วก็เป็นแบบแบบสัญชาติญี่ปุ่นด้วย
อ่า
เป็นแบบ boxy แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าญี่ปุ่นแท้ๆ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็มีความเป็นอัตลักษณ์ มีความน่ารักในแบบของเขาอะ
อ่า
สำหรับผมนี่ถือว่าสุดเลยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบออฟโรดแล้วก็ชื่นชอบรถออฟโรดที่แบบว่าไม่ได้ต้องคันใหญ่มโหฬารอ่ะ
ซึ่งปกติ Suzuki เนี่ยเขาก็เคยทำรุ่นก่อนหน้านี้นานมากที่เอาไว้ลุยป่า
ใช่ ใช่ ใช่
หรือบางคนเนี่ยผมเห็นที่เขาแข่งขันรายการ Off-Road Trophy กันน่ะเขาก็ใช้
ใช่
Suzuki เนี่ยแข่งกันใช่ไหม
ถูกต้องก็เรียกว่า Suzuki เนี่ยถ้าหลายคนที่คุ้นชื่อ
ครับ
นะครับกับเขาเรียกว่า nickname ฉายาหรือว่าชื่อเสียงเรียงนามที่สื่อเขาตั้งให้เนี่ย
ครับ
ก็จะรู้ว่า Suzuki เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อรถเล็ก
ครับ
คือถ้าเกิดคุณจะใช้รถนะครับใน segment ไหนเนี่ยถ้ามันขึ้นว่าเล็กเนี่ย
ครับ
Suzuki เขาทำรถได้แบบเจ๋งจริง
อ่ะ
นะเหมือนอย่างคันนี้นี่
อ่า ดูกันเลย
นะนะฮะก็เรียกว่าเป็น Suzuki Jimny ที่นำมาโชว์
ครับ
นะครับเป็นรถคันโชว์อีกคันหนึ่งแล้วก็เป็นไฮไลท์ในงาน Auto Salon Sierra Outclass นะครับ Overland Style ในการตกแต่ง ก็เรียกว่าเป็นจิมนี่ที่มีการให้ความเป็นออฟโรดนะครับมีการให้เฉดสีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นสไตล์ของเขา
ครับ
นะครับแล้วก็มีในเรื่องของชุดแต่งในสไตล์ที่จะต้องเป็นออฟโรดนะ
ครับ
ปีท่อนะครับมีโช้คอัพนะครับซึ่งตกแต่งมาแล้วก็มีตัวเบาะเนี่ยถ้ากล้องซูมไปเห็นข้างในก็จะเป็นตัวเบาะที่แตกต่างจากจิมนี่ในโฉมทั่วไป
ครับ
นะครับล้อนะฮะที่เป็นลายแบบออฟโรดนะครับเป็นยางแบบ mud terrain
อืมลุยนะ
นะครับเป็นยางลุยนะยาง
ตะกุยตะกุยไปได้นะ
ยางตะกุยแบบนี้แต่ว่าคิดว่าคนเอาไปใช้คงไม่อยากตะกุยเยอะเดี๋ยวรถเปื้อนนะฮะเพราะว่าล้อแบบนี้นะครับสีแบบนี้เนี่ยมีความตกมีการตกแต่งที่เรียกว่ามีความน่าสนใจแหละแล้วก็ความเป็นจิมนี่ที่ว่าเป็น
อ่า <laughs> ครับผม
rare แล้วเนี่ยคันนี้ก็ยัง rare ไปอีก
ครับ
เพราะคันนี้นี่ที่เห็นเรานี่เรายืนอยู่นี่นี่
อ่า มีหลังคา
หลังคานี่อยู่ในชุดแต่งของเขานี่
ฮะ
นะครับ
โอ้โห
คือ เขาเรียกว่า รู้รู้ใจรู้ใจผู้ใช้อ่ะรู้ใจผู้ใช้งาน
อ่าเข้าป่า
เวลาไปใช้เนี่ยรถแบบเนี้ย แม่มันสวยจริงๆ
ครับ
แล้วเวลาเราจะ เขาเรียกอะไรเสพบรรยากาศหรือว่าจะชื่นชมธรรมชาติ
อืม สัมผัส
มันก็ต้องอยู่ใกล้ๆรถ
อ่า
อ่านั่งชมรถด้วยชมวิวด้วย
อ่า
แล้วแต่จะมาให้นั่งชมรถยืนกลางร่มอย่างนี้
มันไม่ได้
มันไม่ได้
มันต้องมีหลังคาและนี่ดินะเห็นเห็นสายนะมีสายฟงสายไฟ
มันไม่เท่
ยู เอสบี
ใช่นะครับในเรื่องของการใช้งาน
ใช่ไหม อ่าใช้งานได้จริงนะตรงนี้นะอ่าแล้วนี่ดิที่เก็บของไหมมีช่องนะ อ่า
แล้วเรียกว่าโครงหลังคาก็ยึดกับตัวของแหลกตัวรถเลยนะ
ครับ
ด้านบนหลังคานะฮะที่มีที่สัมภาระวางของเลย
อ่าไม่ใช่ไหมครับ ข้างบนเป็นเต็นท์
เอาเป็นเต็นท์
อ่านี่นี่ผมพาเดินดูนะ
อ่าไปไป
นี่เห็นเห็นบันไดไหม
อืม
อ่าบันไดเนี่ยขึ้นไปนะจริงๆถ้าเต็มรูปแบบอะ กางออกมาจะเป็นเต็นท์ขึ้นไปนอนบนหลังคาได้
อ่า อืม
อ่าเข้าป่าไง
ก็เรียกว่าไป
ไปนอนบนหลังคา
ไปกับจิมนี่ในตัวของ รุ่นตกแต่งพิเศษคันนี้เนี่ย
อ่า
ก็เรียกว่าได้ทั้ง
มีที่นอนไม่ต้องกลัวไม่มีที่นอนนี่ที่นอนอยู่ข้างบน
อ่าบรรย เออแบบเอ้ย เกิดเราจองจองห้องไม่ทันไม่เป็นไร
อ่ะมี
นอน นอนได้
<laughs> นอนได้ครับผม
Suzuki เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ในเรื่องของการทำรถให้มีความ unique ให้มีความพิเศษให้มีความ rare item แล้วก็มีความแบบไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่เหมือนใครเนี่ย Suzuki ถือว่าไม่เป็นรองใครเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Suzuki ซึ่งเราเอามาฝากมาเล่ากันในวันนี้ครับผม Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน